คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างนักชกมุมแดงครับเพชรรัตนะ เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นักชกวัยสิบเจ็ดปีครับ จากอำนาจเจริญส่วนมุมน้ำเงินครับอนันตชัยสาสกุลยิมครับ อายุเท่ากันครับแหมเรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้เลยครับอายุสิบเจ็ดเท่ากัน นี่ถือว่าเป็นยอดมวยสองแบบครับอนันตชัย ชกมวย อ่าเป็นเด็ดขาดนะครับโอกาสดีๆที่จะได้ชมมวยมันๆแบบนี้แล้วก็ราคานี่ถือว่ามิตรภาพมากๆนะครับ เป็นสิบคู่เอกที่ถือว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เอาละครับเรามาถึงคู่เอกนำรายการครับ คู่ที่หนึ่งครับ เพชรรัตนะกับอนันตชัย เสียช่วงเล็กน้อยครับอนันตชัย แต่ประเภทเรียกว่าครบเครื่องจี๊ดจ๊าดครับนอกได้แดนดีแถมมีหมัดเสริมครับอนันตชัย ส่วนเพชรรัตนะก็ช่วงหลังก็ฟอร์มดีเหลือเกินครับ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับเพชรรัตนะ ยังจ้องอยู่กลางเวทีครับวางแข้งขวามาครับอนันตชัยโอ้แข้งขวาลงนี้แม่นยำครับ บังไม่ทันครับทางด้านเพชรรัตนะ รับแข้งขวาเข้าไปเต็มเหนียวครับ ดูว่าวันนี้เล็กพริกขี้หนูอย่างทางด้านอนันตชัยจะทำอะไรทางด้านเพชรรัตนะได้หรือเปล่าครับ อ่าครับดึงกันตัวอีกครั้งครับ หลังจากที่ไป turn pro เป็นมวยสากลนี่ อนันตชัยได้แสดงว่าเป็นนักมวยที่ต่อยหมัดได้ดีครับ นี่ครับเตะขวานำร่องไปก่อนหมัดยังไม่มาครับนาทีนี้
แต่ว่าเก๋าเกมกระดูกมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่วันนี้รูปร่างช่วงชกนั้นดูจะเสียเปรียบนะครับแล้วก็หายจาก การชก muaythai ห้ายกไปนานพอสมควรแล้วครับวันนี้มาเจอกับเพชรรัตนะนะครับ
ครับผมหายจากวงการ muaythai ก็จริงครับแต่ ในเรื่องแวดวงมวยสากลนี่ถือว่าทำเกมได้ดีครับอนันตชัยเป็นนักมวยในแผนสร้างของเพชรยินดีอีกคนนึงครับ ได้เห็นมาสองสามครั้งนี่ถือว่ามีอนาคตเลยครับอนันตชัย หลักเหลี่ยมดีแล้วก็มีหมัดที่ค่อนข้างจะคมครับ นี่ครับนาทีนี้ถือว่าถือว่าเป็นนักมวยสองแบบครับ อนันตชัยสาสกุลยิม ศิษย์รักศิษย์หวงของพี่หนึ่งครับ ฉัตรชัยสาสกุลวันนี้ก็มาสอนที่มุมครับ อ้าวพยายามวางแข้งขวาครับคืนมาโอ้ลูก รับไปสองสามแข้งสุดท้ายคืนมาได้ครับเพชรรัตนะคืนมาหนักๆคืนมาเจ็บๆครับ
ได้เปรียบสภาพร่างกายความสดแล้วครับ ไม่สนแล้วครับอนันตชัยเก๋าเกมค่อยๆขยับเข้าหาขวากับขวารูปร่างนี่เตี้ยสั้นกว่าแต่ว่ามีหมัดที่ต่อยได้คมแล้วก็อันตรายอย่างที่บอกนะครับ วันนี้จะเข้าถึงตัวหรือเปล่าหรือว่าไม่ตกใจด้วยนะครับเพชรรัตนะนี่ก็เก๋าเกมกระดูกดีคนหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกก็ได้เปรียบด้วยครับ
พยายามจะทิ้งขวาครับ จังหวะนี้เพชรรัตนะมองเห็นก่อนครับ มาลุ้นกันต่อครับกลางเวที หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง
ตนะนะครับเจอกับอนันตชัยสาสกุลยิมหรือคิตตี้มวยไทยเดิมนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ค่อยๆขยับเข้าหารูปร่างนั้นเตี้ยสั้นกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยถือว่าแข็งโป๊กคนหนึ่งนะครับอดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีมวยราชดำเนิน
โอ้นี่นะครับถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับ โปรไฟล์ถือว่าโอ้น่าติดตามครับอนันตชัย ไม่เก่งจริงไม่เก่าจริงนี่เรียกว่าจำได้เข็มขัดมาคาดเดียวไม่ได้เด็ดขาดครับเอาละครับ ยกนี้อนันตชัยชิงเดินเข้าหาครับขยับโยกโอ้ลูกนี้เดินไปชนแข้งครับอนันตชัย ยังต้องลุกไล่ยังต้องเดินต่อครับ
จะไปลองก็เพียงรูปร่างแล้วก็สภาพร่างกายเท่านั้นนะครับ โอ้ขวายาวๆค่อยๆขยับด้วยนะครับไม่สนนะครับไม่ถอยไม่หนี เตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนแบบนี้นะครับค่อยๆขยับเข้าไป เพชรรัตนะมีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้นะครับแล้วก็รัดกุมไม่ประมาทโอ้โหดูครับวงในล็อกเอาไว้ก่อนแต่ว่าการจับก็จับดีนะครับแต่ตีไม่ได้ดีกรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่แหละครับอนันตชัยตอนนี้มีลูกขยันเข้ามาช่วยครับ วางแข้งไปก่อนแล้วครับจับใน ส่วนรัตนะก็เลาะเล็มครับเกี่ยวแล้วโต้โอ้ยังโต้ไม่ได้ครับโดนฟรีคิกไปหลายดอกเหมือนกันครับพี่อาลี
เรียกว่ามี
ตอนนี้เรียกว่าไม่แน่นอนแล้วครับ
มีหมัดขวานี่คอยกระแทกเอาไว้คอยบวกอยู่ตลอดนะครับ เพชรรัตนะไปชกในเกมตั้งรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับอนันตชัยเล็กกว่าแต่ว่า ดูโอ้จะแข็งแรงใช้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะหายจาก การชกมวยไทยห้ายกไปนะครับแต่ก็ได้ชกมวยสากลอยู่สภาพร่างกาย ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับไฟนี้ค่อยๆขยับเข้าหาเพชรรัตนะยาวกว่านี่นะครับโอ้แต่ว่ามีศอก คอยบวกอยู่นะครับ
วันนี้อนันตชัยนี้เอาทุกลูกครับพี่อาลี หมัดเท้าเข่าศอกนี่จัดหนักจัดเต็มครับ ขยันเหลือเกินครับวันนี้ส่วนเพชรรัตนะนี่นานๆมาทีครับแต่มาแต่ละครั้งนี่ก็ได้ลูกหนักหน่วงรุนแรงมาเป็นจังหวะชดเชยครับเอาเลยโอ้โหลูกนี้เตะแล้วเอียงครับทางด้านอนันตชัยโดนเข้าไป ตั้งลำได้ก็เดินต่อครับอนันตชัยอยู่ห่างไม่ได้ครับ
เรียกว่าโดนแข้งนี่หมุนไปเลยเหมือนกันนะครับ ขยับเข้าไป เพชรรัตนะดูว่าจะชกละเอียดนะครับนอกมีแข้งขวายาวๆเอาจับได้เอ้โอ้ยฮะถ้ายุบย่นนี่ก็เป็นเรื่องได้นะครับใหญ่ก็จริงนะครับเพราะว่าอนันตชัยนั้นเดินตลอดครับ
ใช่ครับวันนี้ต้องว่าอนันตชัยนี่ขยันเหลือเกินครับ เพชรรัตนะหันมาวางแข้งซ้าย อนันตชัยยังยกกาดสูงครับนี่แหละครับบางแข้งเอาไว้ได้ครับยกกาดสูงสูงอนันตชัยโอ้ลูกนี้เกี่ยวต่อยมาซ้ายมาโอ้ลูกขวาลูกนี้พลาดเป้าไปนิดเดียวครับ
ชักจะโมโหเหมือนกันนะครับโดนแข้งเข้าไปเยอะๆนะครับอนันตชัยเดินเร็วขึ้นเชื่อว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปนี่เกมน่าจะเร้าใจมากกว่านี้นะครับอนันตชัยนี่เปิดเกมเต็มตัวแน่นะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ อนันตชัยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเอาเบียดเข้าไปเล็กกว่าจะสู้บนเลยนะครับจะจับบนสู้ด้วยวงในโอ้โหเรียกว่าเพชรรัตนะนั้นสูงยาววงนอกมีแข้งสวยๆนะครับสกัดเอาไว้วงในก็มีศอกสลับแต่ว่าตอนนี้ไม่สนแล้วนะครับอนันตชัยพยายามจะเบียดจะแทงสู้เลยครับ
นี่แหละครับสองยกที่ผ่านมาก็ ขยันครับยิ่งได้อาญาอาชีพนี้ยิ่งขยันขึ้นมาหลายช่วงตัวครับอนันตชัย อ่าครับเดินหน้าลุยต่อ เพชรรัตนะเตะขวาแล้วคอยไล่แขนเอาไว้ครับเพชรรัตนะอนันตชัยไม่สนครับตะกายตีอย่างเดียวครับเอาแล้วครับ จับในไล่แขน เล่นเข่าซ้ายเข้ามานี่นะครับในล้วนๆครับจากอนันตชัย
โอ้วงในก็เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่เวลาจับได้ก็เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆเหมือนกัน แต่วงนอกนี่กว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่โอ้โหแข้งขวาจัดจ้านเหลือเกินเพชรรัตนะเบียดเข้าไป ดูนะครับนี่นะครับตีหมุนแล้วก็ตีไปตีไปเรื่อยเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับอนันตชัยต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
นี่แหละครับเสียงเฮมีครับเสียงความหวังก็ยังต้องก็ต้องมีตามไปนะทางด้านอนันตชัยพอไม่ได้ครับจับในมัดเข้ามาโอ้เสียบลูกนี้จังหวะจะเสียบนี่โดนพลิกไปครับเอาละครับไม่เป็นไรครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับอนันตชัย
โอ้โหดูว่าที่ต้นแขนนี่โดนเตะนี่แดงกำไปหมดแล้วนะครับโอ้โหเพชรรัตนะวันนี้ดูว่าจะชกละเอียดนะครับวงนอกมีแข้งขวาในมีลูกขวางอนันตชัยก็พยายามจะเบียดจะฮึดนะครับสู้ในด้วยนะครับเล็กกว่าก็จริงนะครับชนอย่างเดียวเบียดเข้าไป ดูนะครับหมัดที่ว่าคมๆนี่วันนี้ไม่เห็นแล้วครับ
นี่นะครับพยายามเน้นในครับอนันตชัยนอกไม่สนชนในอย่างเดียวครับ พยายามเดินจับเดินปล้ำเดินตี เพชรรัตนะโอ้วางแข้งขวาลูกนี้อนันตชัยเตะขวามาคืนมาได้ไปคนละสองดอกครับสองดอกสามดอกแต่วงในนี้อนันตชัยนี่ขยันเหลือเกินครับ
เรียกว่าบูอย่างเดียวนะครับชนเข้าไปโดนแข้งก็ไม่สนนะครับเตะได้เตะไป พยายามจะเบียดโอ้โห ดอกนี้นี่เต็มชายโครงเรียกว่าเตะล้มทั้งยืนนะครับแบบนี้นะครับดูว่าโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันเลยครับแต่ว่ายังคงเดินตลอดเบียดโอ้โหวงในตีเอาตีพยายามจะโหนตัวใหญ่ลงมาตีแล้วครับ
อ้าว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 วงในนี่เป็นทางด้านอนันตชัยตีข้างเดียวครับวงนอกรับเยอะก็จริงครับได้คนละอย่างครับนอกนี่เพชรรัตนะทำได้ดีแต่วงในนี้อนันตชัยก็ทำเกมตีตื้นขึ้นมาตามลำดับครับเอาละครับวงในเด้งเข้าขวาเข้ามา เอาละครับโตมาเขาจะทันครับเพชรรัตนะตอนนี้รับไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
โอ้โหโดนแข้งขวาเข้าไปแต่ละเม็ดนี่แรงๆหนักๆทั้งนั้นนะครับ โอ้ยดูนะครับ อนันตชัยดูว่ามาถึงตอนนี้นี่น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับ ไปเดินปล้ำในนี่ดูว่าเสียเปรียบแล้วนะครับกว่าจะถึงตัวนี่โดนไปก่อนทุกครั้งครับดูนะครับโอ้โหดูนะครับโอ้แต่ละเม็ดแรงๆทั้งนั้นเลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ นับสิบกำปั้นได้นะครับมาถึงตอนนี้นี่โอ้ยทีเดียวเลยเรียบร้อยเลยนะครับการยุติการชกเลยครับเพียงต้นยกที่สี่เท่านั้นแหละครับ เพราะว่าโดนไปสะสมโดนไปเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆกันครับ
ผลการแข่งขัน เพชรรัตนะ เพชรยินดีอะคาเดมี่ นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่
นี่แหละครับดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหจังหวะเตะเข้าที่แขนแล้วครับโอ้โหแขนนี่ห้อยเลยนะครับพอโดนสะสมดูต้นแขนนะบวมเป่งไปหมดแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับโดนไปเยอะนะครับ แล้วก็เป็นเพชรรัตนะนะครับเป็นฝ่ายชนะ